เกดพี่ลิงว่านะ ตรงนี้เราควรจะติดอะไรเข้าไปนะพี่ลิงว่ามันโล่งๆหรือเปล่านะ
โอเค เกคิดอยู่แล้วนะคะว่าเราควรที่จะติดเป็นเอ่อกล้องดูดาวหรือว่ากล้องแบบว่าไว้ส่องดูอ่าทางไกลอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่ลิงก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ว่านึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรติดดีไง
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปเก็บตังก่อนละกันนะคะเราค่อยหาซื้อนี่เลยนะคะ telescope นั่นเองนะคะหรือว่าเป็นกล้องดูดาวกล้องส่องนี่เอาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะมันน่าจะอลังการอยู่นี่โอเคไหม
ได้ได้
แต่ว่าเดี๋ยวเกจะซื้อสักสี่อันตอนแรกว่าจะเอาหกฝั่งละสามแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสามแต่ว่าคิดว่ามัน เยอะเกินไปเดี๋ยวเอาแค่หน้าหลังแล้วตรงนี้เอาเป็นที่นั่งดีกว่าเนาะ
ได้เลยเก็บตังค์เลยเกดเก็บตังค์วู้ฮู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกตอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Tree Land นั่นเองวันนี้นะคะเราจะมาติดตั้งกล้องส่องทางไกลนะคะทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่ามันอยู่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมองเห็นวิวทิวทัศน์อะไรได้เยอะมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องไปรับของก่อน
อ่าเราไปรับเงินประจำวันก่อนนะคะสิบสาม day stick โอเคดูซิว่าเราได้อะไรได้เท่าไหร่นะคะได้โอ้โห ได้ หกพันหกร้อย นี่นี่อันนี้อีกนี่ โอเคค่ะตอนนี้เรามี หกพันเก้าร้อย นะคะโกแล้วส่วน silver เนี่ยเกดว่าจะไปหาตังค์เพิ่มเติมอีกนะคะแต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องขับเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะขับเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า อืบอืบไปขับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นทางลัดด้วยเนาะเห็นไหม <laughs> โอเค แล้วก็ค่อยๆขับออกไปเลยค่ะเดี๋ยวนะเพราะว่าภูเขามันอยู่ด้านหลังเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวถ้าเกิดเกเจอต้นไม้อะไรที่มันแบบว่าประหลาดๆนะคะเดี๋ยวเรากลับมาแล้วกันตอนนี้เนี่ยขอขับเฮลิคอปเตอร์ดูก่อนนะ เหมือนเห็นอะไรตรงนี้กับตรงนู้นแล้วก็ตรงนั้นด้วยนะคะโอ้โหขอให้ยังไม่มีคนมาเหอะแต่ว่าต้นไม้เต็มมากเลยนะตอนนี้เนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่ามันคือต้นอะไรนะคะแล้วเราสามารถเก็บได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ต้นแพงนะเนี่ยจากที่สังเกตถ้ามันต้นเล็กๆเลยนะคะไหนดูซิไหนดูซิต้นอะไรโอ้โหอันนี้ไม่มีผลเลยอ่ะโดนเก็บไปหมดแล้วแน่เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นทางด้านข้างๆบ้างนี่นะคะปึ๊บนี่นี่ทางฝั่งนี้นะคะอ่าอันนี้คืออะไรเดี๋ยวดูซิ ชื่อมะม่วงมะม่วงโอ้โห ดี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 มะม่วงขายได้ดีอยู่นะคะงั้นขออนุญาตเก็บเก็บมะม่วงก่อนละกันเนาะน่าจะได้อยู่ได้อยู่โอเคเดี๋ยวโยนเข้าไปฟรึบเลยเก็บให้หมดเลยแล้วก็บนนู้นเนี่ยเหมือนเกตเห็นนะคะเราต้องรีบเก็บแล้วล่ะเราจะได้ไปได้ทันนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนแย่งแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเราไปเก็บคริสตัลกันด้วยนะคะ โอเคไปเก็บก่อน ตอนนี้นะคะเกดก็เก็บมะม่วงมาเยอะมากแล้วนะคะ ซึ่งนี่เกดเห็นเป็นกอกอตรงนี้นะ เหมือนว่าจะเป็นนะคะ แตงโมหนามเลยอู้ยถ้าเป็นแตงโมหนามนะเกดโยน เกดโยนเอ่อมะม่วงทิ้งอ่ะเกดบอกเลยโอ้ my god ใช่ด้วยอุ้ยตายแล้ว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  ไม่ไหวแล้วนะคะ มันเป็นของเรา แตงโมหนาม เย้ ดูสิ โห เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โยนทิ้งเลยดีกว่า สองร้อยพอดี งั้นเดี๋ยวโยนมะม่วงทิ้งก่อน อึ๊บ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บได้นะคะ เพราะว่ามะม่วงพวกนี้เนี่ย มาเก็บบนนี้ได้ไม่เป็นไร ฮึบ นะ เกดไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าขออนุญาตโยนโยนไปก่อนแล้วกัน อ่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บมะม่วงตรงนี้นะคะ มันไม่หายไปไหนนะ พี่เกดบอกเลย ฮึบ อ่ะ สี่สิบสี่ ใช่ไหม เราต้องเอาออกไป สี่สิบสี่ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ฮึบ ออกไปแล้ว เอ่อ สามลูกใช่ไหม โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตเกตเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะคะ นี่นะคะ เกตโยนออกไปเยอะมาก โยนออกไปห้าลูกเลย เสียดายมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะคะ เพื่อมาเก็บเขาเพิ่มเติมอีก โห อ่า แตงโมหนามนี่มันแบบสุดยอดไปเลยอ่ะ มันอลังการแล้วอ่ะ อันนี้คือเราไม่ต้องเก็บละ เดี๋ยวมะม่วงค่อยว่ากัน <laughs> แต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเด็ดออกจากต้นแล้วเนี่ย จะไม่มีใครสามารถขโมยเราได้นะ ซึ่งมันดีตรงนี้แหละนะ ตอนสมัยก่อนเนี่ย พี่เกดเจอแตงโมหนามบนภูเขาเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเจอตรงนี้เลย มันดีอ่ะ มันดีมากเลย เดี๋ยวเราไปเอาไปคอมไบกันแล้วกันนะคะ ไป โอเค ตอนนี้เนี่ยเรากำลัง landing landing next station shop <laughs> โอเค มา แล้วเราก็เอา hornet melon นะคะ ดูดูลักษณะเขานะ จริงๆเขาก็คล้ายๆกับทุเรียนสีทองนะ แต่ว่ามันคือแตงโมนั่นเอง โอ้โห ลูกใหญ่มาก ไปไหน ไปไหน ไป ไปไหน เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูลักษณะเขานะคะ เป็นลูกเป็นเงานะ ลูกเป็นเงาเงานะจ๊ะ แล้วก็มีหนามๆด้วย อ่ะ ฮึบ เดี๋ยวขออนุญาตเก็ตไป อ่า คอมไบมะม่วงก่อนละกัน มีอยู่แค่สี่ลูกเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บอีกห้าลูกที่เหลือด้วยละกันเนาะ เสียดายเวลาเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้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  ฮึบ มะม่วงลูกยักษ์ ลูกยักษ์เก็บเลย กด กด pick up ฟึบ pick up fruit เรียบร้อย อึบ แล้วก็ขายกัน
สวัสดีนายฉันเอามาขายนะฉันจะได้เท่าไหร่
อ่า โอ้โห ลูกละร้อยยี่สิบ สมควรแล้วนะคะ ที่เราโยน mango ไป mango ได้สิบเจ็ดเองนะ นี่ตอนนี้กิ๊กได้ห้าร้อยสี่สิบแปดเลยทีเดียวนะคะ เงินก็กระฉูดเข้ามา อ่า เดี๋ยวเราขับไปวนดูอีกดีกว่าว่ามันมีต้นอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยขออนุญาตตรงเพื่อไปเก็บ อ่า มะม่วง มะม่วงก่อน ปะ อ่ามะม่วงของเรายังอยู่ค่ะไปะงั้นเราก็เก็บเลยนะคะฮึบเก็บให้ครบทุกอัน แล้วก็ เดี๋ยวเราไอ้นี่กันไปหาอย่างอื่นอีกเกดคิดว่านะคะอ่ากำควอตนะคะหรือว่าส้มส้มกำควอตเนี่ยขายได้เยอะกว่ามะม่วงอีกนะขายได้ลูกละยี่สิบนะคะเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหากำควอตกันเพราะว่าแค่เก็บกำควอตเนี่ยตอนกลางคืนก็ไม่ต้องไปเก็บพวกคริสตัลแล้วนะคะเพราะว่ามันได้ราคาคล้ายๆใกล้ๆกันนะเพราะว่าคริสตัลเนี่ยได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ากำควอตได้ยี่สิบนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไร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 อ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ต่อยต่อยต่อยลงลงลงเฮ้ยมันคืออะไรเดี๋ยวนะอ๋อมันคือมะนาวค่ะมะนาวพี่คิดว่าไม่น่าจะขายได้แพงนะ ลองเอาไปดูก่อนละกันเนาะจำไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าก็ลองลองเก็บไปดูเออเพราะว่ามันเห็นเป็นลูกหน้าตาประหลาดประหลาดเราก็ต้องแบบว่านะเอามันไปนะจ๊ะ โอเคตอนนี้นะคะพี่เกดก็ได้ผ่านส้มมาทั้งสอง สองช่วงนะสองช่วงที่มันเป็นส้มนะคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่ฤดูที่มีต้นกำควอตนะคะเกิดเพราะต้นกำควอตเนี่ยมันจะเป็นต้นเล็กๆเลยนะคะให้เราเก็บเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันไม่มีนะ อืมมันไม่มีที่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็รอไปเรื่อยๆละกันไม่เป็นไรค่ะงั้นเอาแค่นี้แหละเอาไปขายก่อนละกันนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอหน้าร้านคอมไบเลยนะ
ใช่เลยไปเจอกันที่หน้าร้านคำใบเลยครับ
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ combine มะม่วงเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา combine เลมอนมั่ง
เลมอนเลมอนเลมอนวู้ฮู้
โอเคแล้วก็เอาไปขายกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปใส่เอ่อ เครื่องส่องทางไกลกันดีกว่าไปไปไปเดี๋ยวเอานี่เข้าไปขายก่อนเดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้นะฮึบ
ใช่เลยแกเดี๋ยวมันมืดแล้วมันก็จะมืดไง
เอิ่ม อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำอ่าห้องนั่งเล่นให้กับพี่ลิงด้วยนะทางด้านในเนาะ
ใช่เลยจริงด้วยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวหมดเวลาแม่ลิงอดอีก
อ่าดูซิมะนาวได้สิบโอ้เรมอนได้สิบสองโอเคค่ะก็ก็ก็ไม่ได้เอ่อน่าเกลียดมากได้สิบสองก็ยังดีอยู่ถ้าได้เลขตัวเดียวนี้มันค่อนข้างที่จะอ่าเสียใจนิดนึงอะนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาเฮลิคอปเตอร์ของเรากลับไปที่บ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเอาอ่า ที่ส่องทางไกลหรือว่าที่ชมวิวของเรานะคะมาเอาไปเก็บก่อนเลยแล้วค่อยไปตกแต่งกัน โอเคตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาทางว้ายทางนี้เรียบร้อยแล้วกระโดดตรงรูพอดีเดะอ่างั้นเราก็เราก็มาทางด้านขวาก่อนเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็คลิกนะคะไปที่ four way ใช่ไหมเป็นที่เฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะคะแล้วก็กดซื้อไปเลยนะคะสี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่เรียบร้อยนะคะนี่ก็คือเกสซื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าไปทางด้านในเลยนะคะแล้วก็กดเพจเดี๋ยวนะจะให้มันหันออกข้างนอก ฮึบได้ไหมได้ไหมโอเคเรียบร้อยสวยงามมากโอ้ my god นี่นี่นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าเอาเอาทางด้านหลังด้วยนะคะด้านหน้าหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านหลังหนึ่งเอาให้มันหันมาทางนี้ โอ้โอ้โอ้อ่าเรียบร้อย โอ้โหแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเกจะเอาเป็นโซฟานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปดูนิดนึงนะคะ เอ่อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เลือกไปที่คำว่าโซฟา นี่ก็จะมีโซฟาหลายแบบเนาะอ่าเราเอาโซฟา อันนี้คือเป็น โซฟาธรรมดาอันนี้เป็น red lady boy เออเอาเอาเอาแบบนี้ดีกว่าซื้ออันนี้มาสองอันนะคะแล้วก็ติดเลยแล้วก็หันเอาไว้หันหน้าออกตรงนี้นะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะหันหน้าออกทางนี้เลยชึดชึดชึดนี่คิดว่าน่าจะสบายอยู่นะ นี่นะคะพอเวลาเราแบบว่าเบื่อเบื่อแล้วก็นี่ไงคะมานั่งนะคะชมวิวตรงนี้นะคะโอ้โหเป็นไงสวยงามอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทางฝั่งนู้นกันบ้างกันบ้างทางฝั่งนู้นก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเกตไปติดก่อนละกันนะ เรียบร้อยค่ะของทางฝั่งนี้เนี่ยเกตก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะคล้ายๆกับทางฝั่งนู้นเลยแต่ว่ามันค่อนข้างมืดเนอะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราติดไฟซะหน่อยดีกว่าเอาเป็น ไฟอันนี้แหละเพราะว่าเกตมีเยอะมาก นะแล้วก็เตรียมซื้อเอาไว้ด้วยนะคะสี่ สี่มุมเลยแล้วกันโน้ตติดเอาไว้นะคะเพื่อให้เขาจะได้ไม่มืดอ่ะ เพราะว่ามีน้องๆมาพิมพ์เหมือนกันว่าทำไมพี่เกดไม่ติดไฟเลยคะมันมืดมากเลยนะตอนนี้นะคะพี่เกดก็ติดไฟแล้วนะส่วนทางด้านในเนี่ยเราไม่ติดละกันเอาแค่ตรงข้างนอกแล้วก็พี่เกดไปติดฝั่งนู้นด้วยพี่เกดลืมติดฝั่งนู้นนะนะ
เย้ลืมทำห้องให้แพรเล็งด้วยนะต้องมีโซฟาด้วยนะเกต
ได้เดี๋ยวเราลงไปทำให้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราขออนุญาตมาติดโคมไฟก่อนนะ ทางของฝั่งดูดาวนะคะดูดาวฮึบอ่า ดูดาว
ดูดาวดูดาววู้
โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยลงไปที่ห้องของพี่ลิงเลยดีกว่าฮึบอึบนี่นะอันนี้เราลงไปทางลัดเลยนะคะนี่ทางนี้นะคะเป็นทางห้องของพี่ลิงก็คือจะเจอกับโซฟาเตียงนะคะแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเปล่าเพราะฉะนั้น แต่ว่าข้างบนเนี่ยติดไฟได้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเกตติดเป็นเดี๋ยวขอคลิกไปที่ bedroom นะคะแล้วก็พี่ลิงยังไม่มีไอ้นี่เนาะ ตู้เสื้อผ้าหรือว่ามีแล้ว
มีแล้วตู้เสื้อผ้าน่ะมีแล้ว
มีแล้วเหรอ
แต่ว่ายังไม่มีโซฟานั่งดูทีวีไง
อ๋อเออจริงด้วยนะคะแล้วก็งั้นเดี๋ยวเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์ละกันเนาะนี่นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ เอาเป็น bookshelf ไหม
ได้ เอาไว้อ่านหนังสือก็ได้อะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเอา bookshelf ไว้ตรงนี้ละกัน นี่ อึ๊บ ชิดไปหน่อย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกตติดหนังสือให้ แล้วก็เดี๋ยวติดเป็นโซฟาด้วยนะคะ โซฟา เดี๋ยวนะ อ่านี่เจอแล้วนะคะ กด silver ปุ๊บ แล้วก็เพจเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวนั่งดูทีวีทางฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเกตไปหาซื้อทีวีแป๊บหนึ่ง นี่ไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เกตซื้อให้พี่ลิงด้วยเห็นไหมอ้ายขอบคุณนะเกต <laughs> ชอบไหม
ชอบ ชอบมากเลยอะ
เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นสเตอริโอ เอาเป็นแบบมินิละกันนะ ซื้อไปสองอัน แล้วก็เดี๋ยวเพจไว้ตรงนี้ คือจะเพจได้ไหมวะ อ่า โอเค เป็นสเตอริโอเล็กๆนะคะ ติดให้พี่ลิงเขาซะหน่อย เพื่อความสวยงามของห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดทีวีด้วยนะคะ ทีวี แล้วก็พวกหนังสือ book อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาเป็นทีวีก่อน เอาเป็นไซส์ใหญ่เลยดีไหม
ไม่เอาเอาไซส์เล็กก็พอ
อ่ะไซส์เล็กก็พอนะคะ เออจริงด้วยนะ เกดไม่รู้ว่าพอเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะวางบนนี้ได้หรือเปล่านะสิ เห็นนะ ฮึบ โอเค เรียบร้อย นี่ สวยงาม แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะอ่านหนังสือนะคะ ก็เดินมาหยิบหนังสือที่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเกดขออนุญาตวางเรียงหนังสือให้ก่อนเลยนะคะ โอเคไหม
ดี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 พี่เล็งชอบขอบคุณนะ ชอบมากเลยนะเนี่ยห้องพี่เล็งเนี่ย
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเกดเบื่อเบื่ออย่างงี้ เกดก็สามารถมาอ่านหนังสือห้องพี่ลิงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แบ่งๆกัน
ใช่ใช่ขอบคุณมากเลยชอบมากเลย
ฮึบ อ่า แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเกตติดเพิ่มเติมก่อนละกัน อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราแค่จะติดไฟนั่นเองนี่ เคลลิ่งนะคะ แล้วก็เลือกเป็นไฟที่มันห้อยเอาไว้ด้านบนเลย อ่า เอาอันนี้ละกันเนาะ นี่นี่อันนี้ โอเค แล้วก็ติดเลยนะคะ เอาตรงกลาง ฮึบ นี่ ห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางนี้เป็นทางเชื่อมออกไปทางห้องซักล้าง แล้วก็มีทางเชื่อมไปทางข้างหลัง เดี๋ยวเราค่อยทำในอนาคต นี่อันนี้นะคะ เป็นห้องอ่านหนังสือของพี่ลิงนั่นเอง สวยงามมากเลยนะ เย้
สวัสดีนะปานาย
<laughs> เลิศมากๆเลยนะเนี่ยวันนี้ คลิปนี้ของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เกดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆ มากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ลิงด้วยครับ พี่ลิงรักน้องๆทุกคนเลย น้องๆกดไลค์ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยอ่ะว้ายพี่ลิงดีใจ แล้วก็อย่าลืมมาชมกับพี่ลิงอีกใน part ต่อไปนะครับ part หน้าเห็นเกสบอกว่าจะสร้างข้างหลังหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือว่าเราอาจจะอัปเกรดให้ตัวเราเนี่ยเทพขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ
เย้ หรือว่ามี quest เราก็จะมาทำ quest กันเนาะ
ใช่ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะคะ part นี้บ๊ายบาย
bye bye ครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย